ครับสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ พร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อนะครับบ่ว่าสิเป็นหกล้อคอกหกล้อเช่น หรือว่าสิเป็นหกล้อดำนะครับ ทางอู่เฮากะ มีพร้อมจำหน่ายให้ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านเอาเบิง รถราคา แสนนิดๆนะครับ พาทุกท่านเอาเบิงรถราคาแสนนิดๆลูกค้าก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ รถราคาเงินแสนกะสภาพนี้แหละนะครับ เป็น NKR นะครับ NKR 110แรง เป็น NKR 110แรงนะครับ ตัวนี้ปี 33นะครับเป็นเกียร์ยาวยกหัวไปได้นะครับ เป็นเกียร์ยาวยกหัวไปได้ สภาพเดิมๆเลยนะครับเดิมครับเดิมเนี่ยนะครับ ยังไม่เคยผ่านการทำสีนะครับ ยังไม่เคยผ่านการทำสี เดิมคักเลยนะครับคัสซี่งามนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยตลอดเส้นนะครับ ยางดี6เส้น เป็นกระบะไม้ปูพื้นเล็กนะครับเป็นกระบะไม้ปูพื้นเล็ก คอกเล็กนะครับ ความยาวอยู่ที่4เมตร30นะครับถึง ยาวอยู่ที่4เมตร30กว้างเมตร90นะครับ พร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้นะครับ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาท สภาพนี้เลยนะครับสภาพนี้เลยไม่ บ่เจ็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับคือสภาพนี้เลยนะครับ 145,000 บาท ต่อรองหนางานได้นิดหน่อยนะครับพอได้ซอยเหลือค่าน้ำมันกันนะครับ เดิมแห้งนะครับรถคันนี้เดิมแห้ง เดี๋ยวเรามาเข้าไปเบิ่ง รายละเอียดโดยร่วมกัน นะครับเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันของรถคันนี้นะครับ ชึบ มาเข้าไปเบิ่งกันนะครับ เดิมบางแห้งนะครับ หนึ่ง บางบางเลยนะครับไม่เคยผ่านการทำสีนะครับ บางๆเลยนะครับฟังเสียงเลยนะครับ บางๆสติกเกอร์เดิมจาก ศูนย์เลยนะครับสติกเกอร์เดิมจากศูนย์เลย เดิมๆนะครับ มึงแต่น็อตประตูเลยนะครับ น็อตประตูยังไม่เคยขยับนะครับน็อตประตูยังไม่เคยขยับนะครับ พื้นก็มีผูเนี่ยนิดหน่อยนะครับตามกาลเวลา รถ ขอดปานนี้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย สีก็มีแตกมีด่างเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดานะครับสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ รถตัวนี้ยกหัวไม่ได้นะครับรถตัวนี้ยกหัวไม่ได้ กะมีผูเนี่ยนิดหน่อยนะครับ แต่น็อตประตูนั่น ยังมาท่านได้เคยขยับเลยนะครับน็อตประตูยังไม่เคยขยับ มีเบาะ ขาดแน่นะครับ ภายในก็ถือว่างามอยู่นะครับภายในถือว่าสวยนะครับรถ อายุฮอดปานนี้นะครับภายในก็ถือว่าสวยอยู่ ผมขับออกมาเมื่อกี้นี่รู้สึกว่า ไม่ก็ใส่ได้นะครับไม่ก็ใส่ได้ เจความร้อนก็ใส่ได้ แล้วก็ น้ำมันนะครับเจวัดน้ำมันก็ใส่ได้คือระบบไฟใส่ได้เบิดนะครับ ในส่วนของเรือนไม้นะครับ ระบบไม้ใส่ได้หมดถือว่าเจ้าของเก่าเพิ่นรักษาดีมากเลยนะครับ ขนาดรถ ราคา 300,000 400,000 ผมซื้อมาบางคันก็ ยังใส่บ่ได้นะครับในจุดนี้นะครับ ถือว่าเจ้าของรถเพิ่นดูแลดีอยู่นะครับ เก่าแต่เก่า รถตัวนี้ยกหัวไม่ได้นะครับรถตัวนี้ยกหัวไม่ได้ กระบะปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ กระบะปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยเป็นกระบะไม้ทั้งลูกนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกคอกเหล็กปูพื้นเหล็กแล้วนะครับกว้าง1.90 เมตรนะครับยาว4.30 เมตรนะครับ เป็นยางเกียร50ขอบ16นะครับ เป็นยางเกียร50ขอบ16นะครับยางนี่ก็ถือว่าดีทั้ง6เส้นเลยนะครับถือว่าดีทั้ง6เส้น เรื่องคัสซีนะครับ คัสซีสวยมากนะครับ คัสซีเดิมๆเลยนะครับยังไม่เคยดามหลังนะครับ ยังบ่ทันได้เคยดามหลังเลยนะครับในส่วนของคัสซี คัสซีงามนะครับแหนบก็เสริมมาแล้วนะครับ นี่คัสซีเดิมๆเลยนะครับ คัสซีเดิมๆเลย สำหรับลูกค้าที่งบหน่อยนะครับผมแนะนำเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับบ่ต้องไปเก็บงานอีกบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยสำหรับลูกค้า งบหน่อยนะครับ ตามสายตาผมว่าผ่านเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องคันนี้ รถคันนี้นะครับ ตามสายตาผมว่าผ่านนะครับ อยากจืดเนี่ยเข้าไปในบ่ได้นะครับ มื้อเช้านี้ก็แห้งดีอยู่แต่ว่าฝนมาตกช่วงบ่ายนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับ แบตก็ใหม่ ยกหัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน มาฟังเสียงเครื่องกัน ต้องเปิดเบาะนะครับต้องเปิดเบาะ ต้องเปิดเบาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แป๊บเดียว เดี๋ยวมาชมเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับอันนี้คือบ่ทันได้ล้างเลยนะครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ เอามานำเจ้าของรถสภาพไรกะ ยังอยู่สภาพนั้นอยู่นะครับยังบ่ทันได้ล้างเลยนะครับ อยู่ห้องไม่ได้ขี้เขาขี้ออกมัน เปื้อนนะครับ นะมาฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องดีนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องดีนิ่มๆเลย ควันดำปี๋เลยนะครับ คันบ่เร่งกะแทบสิบ่มีเลยนะครับ ควัน น้ำมันหมดแล้ว นี่นะครับ ดับสวิตช์ นี่นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของ NKR 110 แรงปี 33 นะครับ NKR 110 แรงปี 33 หางแท้นะครับ เดิมๆ บางๆ นะครับ เครื่องดี คัสซีสวย กระบะไม้ ปูพื้นเหล็ก คอกเหล็กนะครับ สำหรับท่านลูกค้าที่มีงบหน่อยนะครับ เดิมๆ เลยนะครับ 145,000 บาทนะครับ ตามสภาพนี้นะครับ 145,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 นะครับ เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ทักไลน์เข้ามา เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้เบิ่งนะครับ แต่ตามสายตาผมนี่ ลดราคาส่ำนี้ ผมว่าถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ ผมถือว่าไม่ผิดหวัง กะเข้ามาเบิ่งกันก่อนก็ได้นะครับ เพื่อมันกะต่างคนต่างความคิดนะครับ กะเข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ อูเฮานะครับ อูเฮากับตั้งอยู่อำเภอจตุรพักตร์พิมานนะครับ บ้านหนองตอ อำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ออกจากอำเภอจตุรพักตร์พิมานนะครับ ไปทางอำเภอเกษตรวิสัย 4 กิโลเมตร อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ที่ถนนใหญ่เลยหากันง่ายๆนะครับ คันหาบ่พอจังไดกะโทรมาถามก่อนนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายกับฝากไว้นำแน่นะครับ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบอว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด เรากับทางเพจนะครับ เพจเท่ากับนี้นะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ทางเพจเฮา ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ทาง YouTube ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดกาฝาก กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่กันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมช่างนึกร้อยเอ็ด พร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ